สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องคิดแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ ไปดูกันเลยนะครับ บอก
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ข้อที่เท่าไหร่
ข้อที่
อ่านให้ฟังด้วยนะนักเรียน
โอเคค่ะ ข้อที่สี่
ข้อที่14นะครับ
14อะไรล่ะคะ ข้อที่สี่ตรงนี้ค่ะ
ก็10 อ๋อโอเค
เขียนตามคำบอก
อ๋อเขียน
ภาษาตรง
อาจจะมีสวยบ้างหรือไม่สวยบ้างนะคะ
เอาสวยทุกตัวครับ ไม่ต้องว่ามีบ้างไม่เอาบ้างนะเอาสวย
ไม่
ๆไม่ยังเถียงตาอีก จะมาเปิดยังอีก เขาตั้งใจมากนะครับ พอดูโทรศัพท์เขาก็ตั้งใจเหมือนกันนะครับพี่น้อง
พูดอะไรเหรอคะตากล้อง
พูดความจริงให้ประชาชนดูนี่แหละ เลยมองดูยายแล้วนะครับพี่น้อง 15สออะไรว่าไป
ฝอเสือ ปอใบไม้ แล้วก็
เริ่มรีบเริ่มไม่สวยละ
ก็สวยปานนี้ล่ะ
มันเขียนสวยยามไหนเป็น แต่มันรีบแล้วมันสิเขียนบ่งาม
ผมมันจากไหน ก็ทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ อย่าลืมฝากช่องแหลกอย่างเดียวของตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ